เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ ไปดูวิธีทำกันนะทุกคน ค่ะคุณครูวันนี้เรามาทำเจ้าตัวนี้กันนะคะทำง่ายๆเองนะคะทุกคนเรามาดูกันว่าทำยังไงเต่าเต่าเต่านะคะทุกคนเราไปตัดกระดาษมาเลยกระดาษกลมนะคะจากนั้นให้เราตัด เข้าไป จุดศูนย์กลางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตัดเข้าไปเลยแล้วก็ ติดกาวไว้ค่ะ ติดกาวไว้ค่ะเราจะใช้กระดาษแข็งหรือว่าเป็นกระดาษอ่อนสองหน้าก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่ว่าเราจะพาเด็กๆทำแบบไหนคุณครูสะดวกได้เลยนะคะ เอาที่คุณครูสะดวกนะ จากนั้นนะคะให้เรามาตัดตรงหัวหัวเต่าให้ตัดเป็นอย่างนี้นะคะ ออกมาลักษณะนี้ อืม แล้วให้เราติด เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ อืม อย่างนี้เลยอันนี้จะคุณนาจะทำเป็นขาเต่านะคะ ขาเต่าก็ต้องเป็น คุณนาเคยลงไว้แล้วแหละค่ะแต่ว่ามันเป็นอีกอ่าคลิปอีกแบบหนึ่งเนาะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่า รูปแบบการทำก็คล้ายๆกันนะคะ ตรงขาเต่าเราก็จะติดอย่างนี้ คลิปสตรีมคุณนาถเคยลงแล้ว ตัวนี้นะคะแต่ว่ามันจะอีกลักษณะหนึ่งนะ มันจะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้ด้วย เต่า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 มันมีสี่ขา จากนั้นนะเพื่อนๆอันนี้คุณนาถทำตาสำเร็จไว้เนาะ ทำกระดาษสีดำกับสีขาว วันนี้ไม่ใช้ตาสำเร็จนะคะจะใช้ ตาลักษณะนี้ ติดลงไปค่ะ แล้วเรามาแต่งจุดของเต่ากันนะคะทุกคน คึบเข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะพาเด็กๆทำก็ได้นะคะทุกคนคล้ายๆแบบ ติดหลังเต่าอ่ะเป็นงานติดแปะ นะคะงานฉีกปะอย่างนี้ก็ได้ เด็กก็จะได้พัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วยนะถ้าเราใช้แบบว่าให้เด็กติดปะตรงหลังเต่าอย่างนี้ก็ได้เราทำเต่าให้เด็กอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เด็กติดหลังเต่าให้สวยงามอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่ว่าคุณครูจะบูรณาการ วิธีการสอนนะคะ เราก็จะได้เต่าน่ารักน่ารักแล้วนะคะทุกคนนี่ลองไปพาเด็กๆทำดูนะคะยังไงครูนาถก็ฝากให้คุณครูกดไลค์กดแชร์ให้ครูนาถด้วยนะคะขอบคุณค่ะ